Hello everyone สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้นักเรียนย้อนกลับไปดูวิดีโอชุดหลังนะคะแล้วเรามาเริ่มกันนะคะ ประโยคแรกเลยนะคะ เราจะไปกันช้าๆสังเกตตัวเส้นสีแดงนะคะ แล้วนักเรียนก็จะทราบคำอ่านนะคะ How did you do that? Asked the girl. Your teddy bear has a hole and had little stuffing inside. So I put in more stuffing and mend it now. It looks happy again. Answer Mom. อีกครั้งหนึ่งนะคะ How did you do that? Asked the girl. Your teddy bear has a hole and has little stuffing inside. So I put in more stuffing and mend it. Now it looks happy again. Answer Mom. เรามาดูคำแปลนะคะ How อย่างไรนะคะ คุณทำมันได้แบบนั้นได้อย่างไร คุณทำมันแบบนั้นได้อย่างไร How did you do that? คะ Ask the girl เด็กผู้หญิงถาม Your teddy bear has a hole ตรงนี้หมายถึงลูกสาวนั่นเอง ตุ๊กตาหมีของลูก มี had มี a hole หลุม and และ had มี little stuffing inside มีการบรรจุข้างในเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ little เล็กน้อย stuffing บรรจุ inside ข้างใน so ดังนั้น I put ฉันใส่ in more ใส่เพิ่มขึ้นไปบรรจุ stuffing บรรจุเพิ่มเข้าไปอีก and mend แล้วก็ซ่อมมันนะคะ it now นะคะ now ตอนเนี้ย it looks มันดู happy again มีความสุขอีกครั้ง answer mom แม่ตอบนะคะ คุณครูคิดว่าน่าจะพอเป็นแนวทางสำหรับนักเรียนได้ไปฝึกอ่านฝึกแปลนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Bye see ya.